ผมอยากให้คุณลองนึกภาพเหล่านี้ดูครับ ถ้าคุณตื่นขึ้นมาด้วยความเบาใจมากกว่าเดิม ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองเพื่อใคร ไม่ต้องฝืนทำอะไรเพื่อให้ใครยอมรับ แค่ได้เดินไปในจังหวะของตัวเองแบบผ่อนคลาย ชีวิตของคุณจากที่เคยหนักจนขยับไม่ไหว กลายเป็นเบาใจแบบไม่มีแรงกดดัน ชีวิตของคุณมันจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน หลายครั้งเราไม่ได้เหนื่อยเพราะว่าชีวิตมันยาก แต่มันเหนื่อยเพราะว่าต้องแบกความคาดหวังของคนอื่นไว้เต็มบ่า ต้องเก่ง ต้องได้ดี ต้องทำให้ได้ ต้องไม่ล้ม ต้องไม่ทำผิดพลาด ต้องไม่ทำให้ใครผิดหวัง จนสุดท้ายเราก็เลยไม่ได้ใช้ชีวิตของตัวเอง ต้องคอยทำทุกอย่างเพื่อให้ใครบางคนนั้นพอใจ จนเราลืมไปว่าตัวเราเองนี่แหละที่ควรพอใจในชีวิตของตัวเองก่อน เหมือนเดินแบกก้อนหินของคนอื่นไว้เต็มบ่า จนไม่มีมือที่จะมากอดหัวใจของตัวเอง ในวันนี้ผมจึงมีวิธีที่จะใช้รับมือกับความคาดหวังของคนอื่น เพื่อคืนพื้นที่ให้กับใจของตัวเองมาฝากครับ หนึ่ง คืนพื้นที่และเวลาให้กับตัวเองก่อน โดยปกติคุณอาจจะต้องคอยตอบข้อความของคนอื่นทันทีที่มันดัง ต้องรับปากต้องทำทุกอย่างที่คนอื่นฝากไว้ ขอให้คุณมีสติสักนิด แบ่งเวลากันเวลาให้กับตัวเองอย่างน้อย สามสิบ นาทีต่อวัน ใน สามสิบ นาทีนี้จะไม่มีใครเข้ามายุ่งมารบกวนคุณ เพื่อให้คุณได้มีเวลากับตัวเอง ได้คิด ได้ทบทวน ได้พัก ได้ผ่อนคลาย และได้พลังกลับมาที่จะพาตัวเองให้ไปข้างหน้าได้ สอง แยกแยะให้ได้ระหว่างหน้าที่กับความคาดหวัง แน่นอนว่างานมันคือสิ่งที่เราต้องทำให้เสร็จ แต่ความคาดหวังว่าต้องทำให้สมบูรณ์แบบให้เพอร์เฟกต์เสมอมันอาจจะไม่ใช่ ขอให้คุณลดสิ่งที่ไม่ใช่ภาระหน้าที่หรือความรับผิดชอบจริงๆของคุณออกไป ลองดูว่างานไหนที่คุณสามารถให้คนอื่นทำหรือว่าช่วยได้ ถ้าคุณทำแบบนี้คุณจะรู้ทันทีว่าความหนักที่คุณแบกไว้มันจะเบาลงไปครึ่งหนึ่งเลยครับ สาม พูดคำว่าพอแล้วให้กับตัวเองบ้าง ถ้ามีคนอื่นมาคาดหวังมากดดันว่าคุณต้องทำได้มากกว่านี้ คุณต้องเก่ง คุณต้องดีเยี่ยมมากกว่านี้ แต่ถ้าคุณกำลังรู้สึกเหนื่อยมากๆ คุณรู้ตัวเองดีว่าคุณนั้นทำเต็มที่แล้ว ลองบอกกับตัวเองว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อน แค่นี้เราก็ทำได้ดี เราก็เก่งมากแล้ว ขอฉันพักสักนิดนึง แล้วฉันจะกลับมาใหม่ สิ่งนี้จะเป็นพลังของความเมตตา เป็นพลังของความรักที่คุณมีให้กับตัวเองได้ สี่ ฟังเสียงของตัวเองให้ดังมากกว่าเสียงของคนอื่น ก่อนที่จะตอบตกลงรับปากคนอื่นนั้น ขอให้คุณลองถามคำถามนี้กับตัวเองก่อน ฉันอยากทำสิ่งนี้จริงๆ หรือฉันต้องทำเพราะกลัวว่าจะทำให้คนอื่นผิดหวัง ถ้าคำตอบมันเกิดจากความกลัวไม่ใช่ความต้องการของคุณจริงๆ การให้ตัวเองได้ทำตามความต้องการของตัวเองก่อน มันก็ไม่ผิดอะไรครับ เพราะเมื่อคุณรู้สึกดีกับตัวเอง คุณก็จะมีพลังที่จะไปช่วยคนอื่นได้มากขึ้นครับ ห้า เลือกเส้นทางที่ตัวเรานั้นอยากเดินไป ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นกำหนดไว้ให้เราเดิน แทนที่ตัวเราจะพยายามทำตามสิ่งที่คนอื่นนั้นคาดหวัง ลองเลือกเป้าหมายที่ตัวเราอยากทำจริงๆมาสักหนึ่งอย่าง แล้วลงมือทำสิ่งนั้น คุณจะรู้สึกเบาขึ้นทันที เพราะคุณกำลังเดินไปด้วยแรงใจไม่ใช่แรงฝืน และเมื่อคุณทำอะไรด้วยความสบายใจ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะออกมาดีครับ คืนนี้ผมอยากให้คุณเขียนสิ่งนี้ลงบนกระดาษ ว่ามีความคาดหวังอะไรในตอนนี้ที่คุณอยากวางมันลงก่อน ขอให้คุณเริ่มต้นแค่หนึ่งอย่าง เพราะทุกครั้งที่คุณวางสิ่งไหนลง คุณก็จะรู้สึกเบาและมีพลังที่จะเดินต่อไปข้างหน้าได้ไวขึ้นครับ คุณนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นทุกอย่างให้กับทุกคน แต่คุณควรเป็นตัวเองที่สบายใจเพื่อตัวคุณเอง ขอให้คุณจำไว้ ความคาดหวังของคนอื่นนั้นอาจทำให้คุณหนัก แต่ตัวคุณเองต้องจัดการ คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าคุณจะถือหรือคุณจะปล่อยอะไรให้กับตัวเอง เมื่อคุณเลือกปล่อยสิ่งที่ทำให้หัวใจของคุณนั้นเบาลง มันจะทำให้คุณไปได้ไวและไปได้ไกลมากกว่าที่คุณคิดครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ บ๊ายบายครับ ผม Toey Chanin ครับ ขอบคุณที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเองกันนะครับ